สวัสดีครับผม ก็พบกันครับอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะพูดคุยนะครับแล้วก็เป็นการนำเรื่องจากเพื่อนสมาชิกเนี่ยมาพูดบอกเล่าแล้วก็ขยายความต่อนะครับมีอยู่หลายประเด็นพอสมควรนะครับ เริ่มต้นจาก อันแรกเลยนะครับก็คือเรื่องที่ผมเนี่ยไปที่บ้านของพี่ชำนาญนะครับ พี่ชำนาญเนี่ยมีปืนจำนวน มากพอสมควร นะครับมากพอสมควร มีบางท่านเนี่ยอาจจะตั้งแง่ตั้งประเด็นนะครับว่าปืนเนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าหรือว่า มันเป็นปืนที่ ได้มาโดยชอบไหมอะไรประมาณนี้ตรงเนี้ยผมขออนุญาตนะครับแจ้งผ่านทางคลิปนี้เลยนะครับว่า ปืนทุกกระบอกของพี่ชำนาญนะครับถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ทุกกระบอกเนี่ยเป็นทะเบียนนะครับป.4 ชื่อพี่ชำนาญนะครับทุกกระบอกเลย อันเนี้ยให้สบายใจได้นะครับว่าไม่มีปืนหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายใดๆ นะแต่อาจจะแปลกใจนะครับว่าทำไมจึงมีปืนได้เยอะขนาดนี้นะครับตรงนี้ขึ้นอยู่กับเรื่องของห้วงจังหวะและเวลา นะครับไม่ใช่ว่าในปี2ปีแล้วพี่ชำนาญเนี่ยจะมีปืนโอ้โหเป็นหลายสิบกระบอกไม่ใช่นะครับท่านสะสมปืนไว้นาน นะใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับแล้วแต่ช่วงเวลานะฮะช่วงนี้อาจจะขอได้1กระบอกอีกช่วงหนึ่งขอได้2กระบอกนะครับสะสมมาเรื่อยๆ นะ ซึ่งช่วงอายุของพี่ชำนาญเนี่ย นะพี่ชำนาญก็มีอายุเนี่ยก็พอสมควรนะครับไม่ใช่วัยรุ่น นะดังนั้นก็ให้สบายใจนะครับในประเด็นแรกนะ ประเด็นที่2นะครับเรื่องของป.4 นะผมก็สอบถามนะครับจากพี่ชำนาญแล้วนะครับ พี่ชำนาญก็บอกว่า มีบางกระบอกนะครับเช่นCZ แบบเนี้ยนะท่านบอกว่า ช่วยให้ร้านปืนนะครับดำเนินการในการที่ลอกเลขรอเอาไว้เลย นะเพื่อที่ว่าจะได้เก็บ คือซื้อเพื่อเก็บอย่างเดียวเลยนะเขาไม่ต้องการที่จะเอาปืนออกมาใช้ออกมายิงคือเก็บสะสม นะเก็บสะสมนะครับดังนั้นเนี่ยในการออกป.4 เนี่ยก็เลยใช้วิธีการให้ลอกเลขรอเอาไว้ก่อน นะ ตรงนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่ามันในสมัยนี้มันทำได้ไหมแต่สมัยนั้นของพี่ชำนาญเนี่ยก็พอกระทำได้อันนี้คือเรื่องของป.4 เพราะนั้นก็เคลียร์นะครับในประเด็นนี้นะ จากนั้นนะครับในเรื่องของการขออนุญาตนะบางกระบอกนะครับเช่นปืนเมาเซอร์หรือว่า308นะครับตรงนี้ก็เป็นไปตามขั้นตอน นะ อย่าง308เนี่ยมีอาจจะเป็นเพื่อการกีฬา นะพี่ชำนาญก็ขอนะครับเพื่อการกีฬามานะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะและเวลาอย่างที่กล่าวบอกไปนะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้อง เรียกว่าไม่ต้องสงสัยว่ามันผิดกฎหมายนะครับถูกกฎหมาย 100% นะครับอันนี้ผม confirm ได้ นะ และเรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องของการยิงทดสอบปืน นะ ในวันนั้นนะครับวันที่ไปหาพี่ชำนาญเนี่ยท่านก็บอกว่าให้เลือกเลยว่าจะยิงตัวไหนกระบอกไหน คือท่านโอ้โหเรียกว่า ฟรีสไตล์มากนะครับอยากจะหยิบจับกระบอกไหนหรือว่าทดสอบให้กับสมาชิกได้ยิงเนี่ยก็เต็มที่เลยแต่ด้วยความเกรงใจนะครับผมก็เกรงใจพี่ชำนาญนะครับว่าโอ้โหปืนบางทีเนี่ย นะบางกระบอกยังไม่ได้ยิงเลยเช่นนะครับมาริน.44 แมกนัม นะป้ายยังอยู่นะครับผมก็เกรงใจนะก็เลยยิงไปจำนวนวันนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะ5กระบอก นะครับ5กระบอกมีอะไรบ้าง ก็จะมี กระบอกแรกนะครับที่เพิ่งลงคลิปไปเมื่อวานนะครับก็คือปืนใบคานแฝกขนาน MP43 KH นะครับเพิ่งจะลงไปนะนั่นคือกระบอกแรกผมอยากยิง side by side นะครับแฝกขนาน แล้วก็กระบอกต่อมาก็จะเป็นตัว 44 Magnum นะครับมารินคันเหวี่ยง นะแล้วก็จะเป็นตัวไซก้านะโหยิงมันมากนะครับปืนไซก้าเนี่ย ไม่มีติดขัดเลย นะยิงได้สนุกมากนะครับแล้วก็จะเป็นตัวเลมินตัน700 308.308 และอีกกระบอกหนึ่งนะครับเรียกว่ากระสุนเนี่ยหายากมากก็คือเมาเซอร์ ขนาดกระสุนคือ 7.63 คอขวด นะครับ กระสุนเนี่ยราคาค่อนข้างแพงนะครับนัดหนึ่งเนี่ย200กว่าบาท นะพี่ชนาบอกว่าเรื่องราคาเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยแต่ปัญหาก็คือว่า ในการจะหาซื้อเนี่ยมันหาซื้อไม่ได้นะครับแต่เมื่อวันที่ไปทดสอบนะครับเมื่อวันนั้นเนี่ยพี่ชนายก็ใจดีให้ความอนุเคราะห์มา5นัดนะครับยิงทดสอบเพื่อได้รู้นะครับว่าเรื่องของการยิงแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับแรง recoil หรือว่า รูปร่างนะครับการทำงานของตัวปืนเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับก็ได้ถ่ายทำกันนะฮะในวันนั้นนะครับ สรุปก็คือมีทั้งหมด5ขนาดนะครับกระสุนปืนนะ1ก็คือขนาด12เกจ นะยิง2กระบอกนะครับก็คือไบคานแล้วก็ไซก้า2ก็คือจะเป็น 308.308 นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น.44 แมกนัม นะแล้วก็ 7.63 นะ อ๋อ4ขนาดแต่5กระบอกนะครับ4ขนาด5กระบอกก็ยิงจบเรียบร้อยนะครับจริงๆเนี่ยก็จะมีตัวอื่นๆนะครับที่สามารถยิงทดสอบได้แต่ก็ด้วยเรื่องของห้วงเวลานะครับ วันนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะยิง เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยจบอยู่ที่ประมาณ4โมงกว่า นะ4โมงกว่าก็ค่อนข้างเย็นนะครับตอนช่วงเช้าเนี่ยถ่ายที่บ้านก่อนแล้วก็มูฟไปที่สนามยิงปืนนะครับยิงไป5กระบอกนะ แล้วถ้าเกิดว่ามีจังหวะเวลานะครับที่เหมาะสม นะก็อาจจะได้เห็นกระบอกอื่นๆนะครับอีกที่หายากเราต้องบอกว่าหายากมากๆในการที่จะเห็นรีวิวนะครับของเมืองไทย นะก็รอนะครับช่วงจังหวะและเวลาอีกทีหนึ่งนะนั่นก็คือเรื่องของการยิงทดสอบนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งแล้วนะของเพื่อนสมาชิกท่านอื่นนะครับท่านก็เข้ามานะครับพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอยากจะได้คำแนะนำว่า ใบป .3 นะเกี่ยวกับเรื่องของการซื้ออาวุธปืนนะครับใบป .3 ตอนนี้ออกมาแล้ว นะเป็นปืนลูกซองนะครับอยากได้สักยี่ห้อหนึ่งช่วยให้ผมเนี่ยแนะนำร้านหน่อยว่ายี่ห้อเนี่ย มันจะปรากฏอยู่ที่ร้านใด นะ อันนี้เป็นคำตอบเป็นคำถามที่ผมเนี่ยตอบไม่ได้ นะต้องกราบขออภัยนะครับว่า ตอบไม่ได้ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยย้อนไปนะครับประมาณสัก ปี2ปีเนี่ยยังพอให้ข้อมูลได้นะครับว่าปืนลูกซองรุ่นนี้จะไปหาที่ร้านนั้นร้านนี้ แต่ว่าในสมัยนี้เวลานี้ช่วงนี้อย่างที่ทราบกันนะครับว่า ในเรื่องของการนำเข้าอาวุธปืนเนี่ยโอ้โหยังไม่สามารถที่จะนำเข้ามาได้ นะดังนั้นนะครับตัวเลือกของร้านค้าอาวุธปืนเนี่ยมันจึงค่อนข้างน้อย นะจึงค่อนข้างน้อยนะครับ วิธีการที่ผมแนะนำกับเพื่อนสมาชิกคือให้ถือป .3 นะเสียเวลาวันหนึ่ง ขอวันหนึ่งนะครับไปที่วังบูรพา แล้วก็เดินเข้าออก นะเพื่อที่จะไปถามข้อมูลนะครับว่าปืนเนี่ยมันมีไหมถ้าไม่มีจะมีรุ่นไหนที่มันใกล้เคียง ก็ลองขอลองจับนะลองจับลองถือ ลองพูดคุยดูนะครับถ้าเผื่อว่าราคาได้แล้วก็รูปทรงเนี่ยถูกใจ ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะในการที่อาจจะเปลี่ยน นะไปเลือกตัวเลือกอื่นนะครับก็ได้นะครับแต่ถ้าเผื่อว่าต้องการที่โฟกัสเลยว่าเช่นนะครับอยากได้ปืนกระบอกเนี้ยกระบอก A นะ ผมก็คิดว่ามันค่อนข้างยากนะบางทีเนี่ยอาจจะไม่มีเลยก็ได้ในช่วงเวลานี้เพราะว่า ร้านเนี่ยนำเข้ามาไม่ได้ นะก็ต้องทำใจเผื่อไว้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเนี่ยอาจจะสมหวังอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยอาจจะผิดหวัง นะครับก็เผื่อไว้นะอันนี้คือเป็นเรื่องของเพื่อนสมาชิกนะครับโทรเข้ามาถามนะดังนั้นก็เลยมาตอบนะครับในคลิปนี้ว่าไม่ว่าจะเป็นปืนอะไรก็แล้วแต่นะในเวลานี้ต้องใช้วิธีการก็คือเดินดูด้วยตัวเอง นะถ้ามาถามอาจจะถามผมหรือถามคนอื่นเนี่ยผมก็คิดว่าในการให้คำตอบเนี่ยน่า จะยาก นะน่าจะยากนะครับอันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งนะ เรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องของกระสุนปืน การฝากซื้อกระสุนปืน นะสามารถที่จะกระทำได้หรือไม่ คำตอบก็คือ ก็พอที่จะกระทำได้ถ้าเผื่อว่า คนที่ไปซื้อ นะมีการถือใบอนุญาตนะครับแบบป .4 อาจจะเป็นสำเนานะเพื่อแสดงนะครับว่าเนี่ยเรามีเรื่องของตัวสำเนาป .4 ขนาดกระสุนที่เราเนี่ยซื้อกลับบ้าน มาไว้ในครอบครอง นะครับแล้วก็ใบป .4 นั้นถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใช่ชื่อเรา นะเราก็ใช้ การพูดคุยนะจะบอกว่าคำกล่าวอ้างก็ประมาณนั้นนะครับใช้การพูดคุยว่ามีคนเนี่ยฝากซื้อแล้วเขาก็แนบนะครับใบอนุญาตมาให้ด้วยนะอันเนี้ยพอกระทำได้นะครับแต่ถามว่ามันเสี่ยงที่จะถูกดำเนินคดีไหมมันก็มีความเสี่ยงนะครับขึ้นอยู่กับเจตนา ขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับของทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ การสื่อสารของเราเนี่ยเป็นสำคัญนะ ถ้าสื่อสารด้วยความเข้าใจนะเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับฝ่ายของเราสื่อสารไปยังเจ้าหน้าที่นะแล้วเข้าใจกันก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าสื่อสารแล้วไม่เข้าใจอันนี้ก็อาจจะเดือดร้อน นะอาจจะต้องมีการพูดคุยกันยาวนิดหนึ่งนะต้องเชิญตัวไปที่โรงพักนะครับเพื่อพูดคุย ก็ระมัดระวังนะครับเน้นเรื่องของการสื่อสารเป็นสำคัญนะ ไม่แสดงอาการก้าวร้าวหรือว่า อาการที่ไม่พอใจในการที่ทำไมต้องอย่างนั้นทำไมต้องอย่างนี้เราพูดคุยด้วยความใจเย็นและสุภาพผมว่าเจ้าหน้าที่ท่านเข้าใจนะครับก็สามารถที่จะฝากซื้อได้นะ แต่ที่ต้องระมัดระวังเลยก็คือคนที่ฝากซื้อแล้วก็ไม่ได้ มีใบอนุญาตนะครับในเรื่องของกระสุนปืนขนาดนั้น นะต้องระวังให้ดีนะเพราะโอกาสนะครับที่จะถูกดำเนินคดี เกี่ยวกับเรื่องของการครอบครองกระสุนโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้รับอนุญาตก็มี นะแล้วยิ่งเป็นกระสุนไรเฟิลนะครับเช่น .223 นะเราก็จะเห็นนะครับว่ามันเป็นกระสุนของทหารเนี่ยก็เยอะ นะของทางค่ายทหารต่างๆถ้าเผื่อว่ามีใบครอบครองอันนี้ผิด 100% นะครับถ้าเป็นกระสุน.223 จะต้องเป็นกระสุนพาณิชย์ นะมันจะระบุไว้ค่อนข้างชัดนะครับระมัดระวังด้วยใครมีก็ตรวจสอบตัวเองให้ดีนะว่ากระสุนที่ครอบครองเนี่ยเป็นกระสุนแบบใดนะลองเช็คดู นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของกระสุนปืน แล้วก็ปิดท้ายนะครับเรื่องของการซื้อปืนนะครับสวัสดิการ นะเพิ่งจะวันนี้เลยนะก็มีสมาชิกท่านหนึ่งเข้าใจว่าท่านเนี่ยรับราชการทหาร ก็ทักข้อความเข้ามาบอกว่า ไอ้คลิปที่ผมทำไว้นะมันเป็นข้อมูลของหน่วยงานใดผมก็บอกว่า ตัวผมเองเนี่ยรับราชการครู เป็นคุณครูนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมทำไปในคลิปเนี่ยมันก็จะเน้นไปที่เรื่องของการรับราชการครูนะเป็นหลักนะครับว่าใช้เอกสารอะไรยังไงบ้างนะ ถ้าจะไล่ทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่จะซื้อปืนสวัสดิการสักกระบอกหนึ่งเช่น อาจจะซื้อกระบอกนี้ สักกระบอกหนึ่งนะครับแบบนี้จะต้องใช้อะไรบ้าง 1. สิ่งต้องมีนะครับก็คือหนังสือรับรองจากผู้บังคับบัญชา ทีนี้แหละมันก็จะถูกแยกแล้วว่าเราทำงานที่หน่วยไหน นะหน่วยงานอะไรก็ขอที่ผู้บังคับบัญชาของหน่วยนั้น เช่นของผมเนี่ยเป็นคุณครูนะครับผมก็ต้องให้ทางผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยเซ็นให้ นะครับถ้าเป็นทหารก็ต้องให้ผู้บังคับบัญชานะครับตามสายงานเนี่ยท่านได้เซ็น นะเซ็นให้อันนี้คือต้องมีนะครับส่วนที่1ก็คือหนังสือรับรองความประพฤติ นะ ต่อมานะครับก็คือใช้ทะเบียนบ้าน นะทะเบียนบ้าน3ก็คือใช้บัตรราชการใช้แค่3ส่วนนะครับในส่วนของการตรวจสอบประวัติอาชญากรรม นะตรงนี้ ผมเข้าใจว่าไม่ต้องตรวจนะเพราะผมเนี่ยขอก็ไม่ต้องตรวจประวัติอาชญากรรมแล้วนะครับเนื่องจากว่าตอนที่บรรจุรับราชการเนี่ย ก็มีการตรวจประวัติเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่มีการต้องโทษวินัยหรืออะไรเลยนะดังนั้นเรื่องของการตรวจเนี่ย จึงมองว่า อาจจะไม่ต้องตรวจ แต่ทั้งนี้ ขึ้นอยู่กับหน่วยงานนั้นๆนะครับบางหน่วยงานเนี่ยอาจจะต้องให้ไปตรวจก็ไปตรวจนะเอาตามนั้นนะครับใช้แค่3ส่วน 1 ก็คือหนังสือรับรองความประพฤติ2ก็คือเป็นสำเนาบัตรนะราชการนะครับ3ก็คือสำเนาทะเบียนบ้านอันเนี้ยไปยื่นที่อำเภอได้เลย นะแค่นั้นนะครับแค่นั้น ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาก นะเดินไปตามขั้นตอนนะครับละเว้นเรื่องของการทำวิธีลัดทุกรูปแบบ นะ การจะซื้อการจะรับโอนอาวุธปืนเนี่ยผมเข้าใจว่ามันก็ต้องใช้ระยะเวลานะใครที่ใช้วิธีลัดเนี่ย ก็ระมัดระวังนะครับอาจจะมีความผิดพลาดซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าความผิดพลาดนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเราตอนไหนช่วงใดนะเดินไปตามขั้นตอนแล้วก็อดทน รอเวลานะครับอันเหมาะสมเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นวิธีการที่ปลอดภัยที่สุด นะ ก็ฝากเอาไว้นะครับประมาณนี้หลายเรื่องนะครับในคลิปนี้ก็เป็นการเคลียร์นะครับแล้วก็พูดคุยเคลียร์ความต่อ นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ